ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แหน่แดง
เอฟ ซี ทุกท่านจ้า วันนี้ก็อันเลาะไปเลาะมาก็มาเห็นอันท่อเพิ่นเลี้ยง เลี้ยงแหนแดงเอ้ามีปลาพร้อม เลี้ยงแหนแหนแดงว่าซั่น เอาไปยังเนาะสรรพคุณ
ผสม ผสมไม่ให้อาหารสัตว์
หัวอาหารสัตว์
ผสมเอ่อ
เอาเอาหยังเอาเอารากบ่หรือเอาหยัง
สัตว์ เอาใบมันนี่แหละ
ใบเขียวๆนี่
อืมเขียวๆเนี่ย
หึ
เอาไปให้เป็ดไก่กินก็ได้นี่เอาไปให้เอามาซิมซ่าๆเนี่ยปลาก็กินเนี่ย
โอ้ บ่
เออ นี่ปลาอันนี้มันก็กินตัวนี้แหละปลาเมื่อกี้นี่
มันจะใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆบ่
เอออันนี้มันนี่แพงตอนน่ะนะมันนั่นเขาเรียกว่าอย่างก็ไอ
ฮะ อะไร
ไอเชียมันนี่นะนี่นะนี่นี่น้อยๆนี่
น้อยๆนะ
เออ
กำลังเกิดบ่
เออมันกำลังเกิดแล้วนะ
เอ้ากำลังเกิดบ่ไอ้น้อยนี่
ถ้ามันใหญ่ก็ใหญ่ไปสิแหละซุมมันใหญ่เนี่ย
บ่
เออ
เพราะอันนี้กำลังเกิด
แหนแดง
อันนี้ใหญ่แล้วอันนี้แหนแดงว่าซั่น
อ่าซุปภูเขานะภูเขาเรามาใส่ในให้หน้านะ
มันจะงามบ่
เออมันสิงามมันจะเป็นปุ๋ยอ๋อ
ดินจะงามเป็นปุ๋ย
อืม
โอ้มีประโยชน์ได้แหนแดงอะไรนะ
มันจะปวดอะไร
อันนี้เลี้ยงเลี้ยงไว้ให้อัน ให้ปลาปลากินปลาทางใต้จักตัวก็ปลา
ปลา สองตัวปลาเข่งสองตัวผู้แม่
สองตัว เอาเอาเอาปลามาปล่อยนี่ก็ได้เนาะ ได้การอยู่ได้นี่
อันนี้จะเป็นช่องว่างเอาเอางานนะมันกินกัน
ช่องว่างนะ
เออ ได้เกลือหัวหัวหัวอ่านหัวอย่างเงี้ยเนาะ
เอา มันซอสบ่อันนี้
เออ
โอ้ยช่องว่างให้หัวอาหารลงไปอันนี้สั่น
อืม
อันนี้บ่
อืม
โอ้ไอ้ช่องว่างให้หัวอาหารอันนี้น้ำอันไหลเข้าไป เอาหัวอาหารลงไปนี่ปลาก็กินมันนี่ อันนี้คือเลี้ยงแหนแหนแดงว่าซั่น แหนแดง ที่อยู่ในอันในอันในห้วยในหนองในคลองนะ อันนี้แม่นบ่เขียวๆนะ ไปเอามาแต่ไส ไปเอามาแต่ไสอันนี้
อ๋อหัวหน้าลงแจ้งขอหัวหน้าลงแจ้งมาเอามาใส่ถุงหน่อยเดียวเนี่ยพอเอาเนาะมันก็
เพิ่นเอามาแต่ไส เพิ่นเอามาแต่ไสนะเอามาแต่ห้วยหนองพู้นบ่
บอกแล้วคนเอามาในโครงการเพิ่นในเกษตรนะ
โอ้โครงการเด้
เออ
มันมีในโครงการบ่
เอามาแต่เกษตรอำเภอเกษตรจังหวัด
เฮาไปเอาอันในทุ่งในนาบ่มีติ
บ่มีดอกมันมันบ่มีเนี่ย
บ่มีแม่นบ่
เพาะเลี้ยงต่างหาก
โอ้มันมีอันเพาะเลี้ยงต่างหาก
ท่านว่ามาแต่ประเทศเอามาแต่ญี่ปุ่นบ่เนี่ยแต่เริ่มต้น
บ่ ก็เดี๋ยวได้ท่อมาแล้วสิเอาไปเลี้ยงเด้อ
เออเจ้าได้ห่อเจ้าฮุบไปเลยเจ้าเอาไปเลย
เออจะเอาไปเลี้ยง
นี่เด็กอยู่ในนี่นี่
แล้วก็เอาปลามาปล่อยฮะ
มีอยู่นี่จะมีไหมีอย่างจะไปถอดได้เลย
บ่เออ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 
อันนี้ ไอ้บ่อน้ำขังในกระโปะในอย่างเจ้านี้เอาไปขุดไปบ่อนให้มันให้มันขยายพันธุ์นะ
บ่ ติ ขยายพันธุ์ไปนำเรื่อยๆติ อืม ประโยชน์ของแหนแดงก็ไว้ให้ปลากินเนาะเลี้ยงปลาก็ได้เนาะเอาปลามาใส่นี่เนาะ หัวอาหารพร้อมปลาพร้อมพอดีให้หัวให้ให้ปลามันเย็นชุ่มเย็นนะอยู่ในนี้ในน้ำเนี่ยบ่ให้มันถึงแดด ก็ห่มอีกใต้ห่มอันนี้อีก ใต้ห่มดอกตะหมากตะกบอีก ดูให้ดีก็มีประโยชน์ได้ ข้อกลมๆอันนี้ก็ดี เลี้ยงปลาให้อันบ่ให้มันแดด ให้มันกินจะคือปลาธรรมชาติเด้อนี่ อันนี้คือท่อ ท่อเลี้ยงแหน่ เลี้ยงปลาด้วย ให้หัวอาหาร ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ฝากติดตามด้วยนะคะ กดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า